วันนี้เรามาพบเครื่องยี่ห้อ Maono นะครับ เครื่องนี้เป็นลักษณะเครื่องยังไงครับคุณอา
เป็นมิกเซอร์ครับผม มิกเซอร์ไว้ record ได้
ครับ
ครับ มี เอฟเฟกต์
ครับ
มีเสียงหลายๆแบบครับ
ครับ
เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
วิธีการทำงานครับ
วิธีการต่อนะครับ มันก็จะมีช่อง out
ครับ
มี monitor out
monitor out
ครับ แล้วก็มี port out ไว้สำหรับ record
record ใส่ได้ทั้งเครื่อง
ใส่ iPhone ได้เลยครับ
iOS และ Android เลยป่ะครับ
ใช่ครับ ถ้าเป็น iPhone จะต้องใช้สายต่อ
ต้องใช้สายต่อ
ใช่ครับ
อ๋อไอสายเชื่อมตรงเป็น
ใช่ใช่ใช่เป็นตัวต่อ
Lightning to 3.5 นะครับ
ครับ แต่ถ้าเป็น
แต่ถ้าเป็น Android
Android ก็ใช้เสียบตรงได้เลยครับ
สามารถเสียบแจ็ค 3.5 ได้เลย
ใช่เสียบตรง 3.5 ได้เลยครับ
ครับสะดวกง่ายได้นะครับ
ครับ
แล้ว วิธีการทำงานครับ
วิธีการทำงานวิธีการ record นะครับ
ครับ
เราจะมีลูกกลมๆเนี่ยครับ
ครับ
รูปตัวใหญ่ไว้สำหรับ record
ครับ ครับ
แล้วก็มีช่อง out ต่อมอนิเตอร์และต่อมอนิเตอร์ไว้เป็นตู้ตัวเล็กนี่ครับ
ครับ ต่อเข้าลำโพง
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ต่อเพลงไว้
ต่อเพลง
เพลงครับ
ฉะนั้นที่ต่อเข้าไปในเพลงอุปกรณ์ของเรานะครับ
หน้าเวทีครับใช่
สามารถเปิดเสียงได้เลย
ใช่เอาตรงนี้ก่อน
ครับ
ตอนนี้จะเป็นไมค์ครับ ไมค์หนึ่งไมค์สอง
เสียบไมค์ได้ 2 ช่อง
มี fader ไมค์ fader หนึ่ง fader สอง
2 channel ครับผม ครับ
ครับมีช่องตัว in
ครับ
มี aux in ตอนนี้เสียง aux in อยู่
aux in aux in คือเอาสัญญาณเข้ามา
ครับ ใช่
ครับ
รออย่าง ตอนนี้
จากแหล่ง เครื่องเสียงของเรานะครับ
นี่เอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์ครับมีกี่แบบครับ
มีให้12แบบ
12แบบนะครับ
ครับ คล้ายๆ Auto-Tune นะครับตัวนี้
อ๋อทำงานคล้ายๆ Auto-Tune นะครับ
ใช่
เอฟเฟกต์มีหลากหลายให้เล่นนะครับ
เช็คเช็คเช็คทดสอบ
คุณอาร์มทดสอบให้ดูหน่อยครับ
ครับ เช็คเช็คทดสอบทดสอบทดสอบเช็คเช็คเช็ค นี่คือ Auto-Tune เช็คทดสอบ
นี่คือ Auto-Tune
ทดสอบ ทดสอบเช็คเช็คทดสอบ เช็คทดสอบทดสอบ
ครับ
อันนี้จะเป็นเสียง สตูดิโอเช็คทดสอบทดสอบทดสอบ
อ๋อนี่เปลี่ยนเสียงไมค์นะครับ
ครับทดสอบทดสอบ
ซึ่งมีหลากหลายแบบให้เล่น
ใช่เช็ค ทดสอบทดสอบทดสอบ
อันนี้แบบ KTV
เช็คทดสอบ
อ๋อนี่สามารถเปลี่ยนเสียงได้นะ
ใช่เสียงเด็กครับ
เป็นเสียงผู้หญิงเป็นผู้ชาย
ทดสอบทดสอบ เสียงทุ้มเสียงแหลมได้ครับเช็คทดสอบ
เช็คเช็คทดสอบ
ผู้ชายนะครับ
ใช่ครับ
เช็คทดสอบ
เสียงเด็ก
เช็ค อ๋อนี่แบบ baby เสียงเด็ก ใช่แล้วก็มีหุ่นยนต์ ทดสอบ
ครับ
ครับ
ครับแล้วมีอะไรครับ
มีตัวนี้ให้ด้วยครับในเราเปิดเพลง กดปุ๊บจะตัดเสียงร้องเอง
อ๋อตัดเสียงร้องจากเพลงได้เลยสามารถทำเป็นคาราโอเกะได้เลยนะครับโอ้ง่ายดายมากเลย
ครับ ใช่ครับ ก็มีปุ่มนี้อีกปุ่มหนึ่ง เช็คเช็คเช็ค
อ๋อ
ทดสอบเมื่อเราพูดเสียงเพลงจะหยุดเองอัตโนมัติเช็คทดสอบ
อ๋อเป็น
ครับผม
ครับ sidechain ใช่ไหมครับ
แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์มาให้ แต่ช่องนี้เราต้องไปลงเอง
เอฟเฟกต์นี้ต้องไปลงเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้องไปลงกับโน้ตบุ๊ก
ที่เขาให้มามีอะไรบ้างครับ
ก็จะเสียง
มีแต่เสียงเซนเซอร์นะครับ
เซนเซอร์ใช่ครับ
ครับ แต่ว่าช่องที่เหลือนี้ใช้ได้นะครับแต่ว่าเราต้องไปลงเองนะครับตามมีคู่มือที่มีให้นะครับ
ใช่ใช่เราก็ลงกับโน้ตบุ๊ก ครับผม
แล้วมีตรงไหนครับ
หลักๆก็แค่นี้ครับ
ประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับผม
ซึ่งใช้ง่ายดายมากเลย
ใช่ครับ
คุณที่อาจจะแล้วมันมีแบตในตัวด้วยใช่ไหมครับ
มีแบตในตัวครับ
สามารถ
แบตใช้ได้ประมาณ8 ชั่วโมง
ชาร์จแล้วเอาไปใช้ข้างนอกได้โดยไม่ต้องเสียบสาย
นี่ก็ใช้แบตเตอรี่อยู่ครับตอนนี้ไม่ได้เสียบสาย
นี่ไม่ได้เสียบสายสาย AC นะครับ
ครับ
สามารถใช้ได้แบตเท่าไหร่ได้ครับ
แบตประมาณ 5,000 ครับ
5,000 นะครับโอ้โหใช้ได้นาน
ประมาณ8 ชั่วโมงครับใช้ตลอด8 ชั่วโมงครับ
8 ชั่วโมงนะครับสามารถพกพาไปใช้ที่ไหนก็ได้
ใช่ครับ
จะไป cast จะไปไลฟ์จะไปอะไรได้หมดเลย
ได้เลย
คาราโอเกะอะไรงานใช้ไมค์นอกสถานที่ง่ายดายมากนี่คือเสียงไมค์ที่ต่อจาก
ครับผม ใช่ใช่ครับ
เจ้าเครื่องนี้นะครับแล้วก็ต่อเข้าลำโพงตัวนี้
แล้วก็ต่อเข้าลำโพงตัวนี้ครับ
เนี่ยเอฟเฟกต์ก็มีเสียงให้เลือก
ก็มีเสียงให้เลือก หลายแบบใช่
หลายแบบ
ครับ
เอฟเฟกต์นี้ก็สามารถไปโหลดเพิ่มได้
ได้ครับ
มีเท่าไหร่ครับ8ช่อง แต่ตอนนี้ให้มาช่องเดียว หลักๆก็
Maono Caster ก็มีประมาณนี้นะครับ
Maono Caster ก็มีประมาณนี้นะครับ คุณอามีอะไรเสริมไหมครับ
คุณอามีอะไรเสริมไหมครับ หลักๆมีแค่นี้ครับ ครับ ใช้งานได้ดีนะครับ ครับผม สามารถมาติดต่อหาซื้อที่ร้านสาธิตวิทยุนะครับ
โอเคครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ